สวัสดีค่ะ ช่วงนี้การเมืองร้อนแรงจริง ๆ นะคะ โดยเฉพาะข่าวลือเรื่องปรับครมเนี่ยค่ะ
ครับผม กระแสมาแรงมาก
แล้วที่ดูจะถูกจับตามมากที่สุด ก็คงเป็นเก้าอี้มทหนึ่งรัฐมนตรีมหาดไทยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ จุดนี้เป็นประเด็นใหญ่จริง ๆ ข้อมูลจากหนังสือพิมพ์หลายฉบับเลยนะ ทั้งสยามรัฐ ผู้จัดการแนวหน้า ไทยโพสต์เอ่อมติชน เดลี่นิวส์เยอะมากครับ ช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้สะท้อนความเคลื่อนไหวที่อืมน่าสนใจมาก
งั้นเรามาเจาะลึกกันหน่อยดีกว่าค่ะว่า ข้อมูลพวกนี้บอกอะไรเราบ้าง คือคำถามแรกเลยทำไมตำแหน่งมทหนึ่งถึงสำคัญขนาดนี้คะ แบบใครๆก็พูดถึง
ครับ คือต้องเข้าใจก่อนว่ามหาดไทยนี่เป็นกระทรวงใหญ่มากนะครับ เป็นกระทรวงเกรด A เลยก็ว่าได้
ค่ะ
เขามีกลไกอำนาจลงไปถึงท้องถิ่นทั่วประเทศเลย และที่สำคัญคือเรื่องงบประมาณอย่างที่เอ่อประชาชาติธุรกิจเขาลงไว้เนี่ยสูงถึง สามจุดแปด แสนล้านนะครับ
โหสามแสนแปดเยอะมากนะคะ
เยอะมากครับ ซึ่งการคุมกลไกตรงนี้งบประมาณตรงนี้ มันก็คือสอดคล้องกับเป้าหมายของพรรคเพื่อไทย ที่อยากจะเร่งทำผลงานอย่างเรื่องปราบยาเสพติด หรือกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากอย่างที่มติชนข่าววิเคราะห์ไว้อะนะครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ มีทั้งอำนาจทั้งงบขนาดนี้ ก็ไม่แปลกใจที่เพื่อไทยจะสนใจ แล้วเอ่อตามข่าวเนี่ย ใครคือตัวเต็งคะตอนนี้ที่มีชื่อหลุดออกมา
ชื่อที่มาแรงที่สุดนะครับก็คือคุณประเสริฐ จันทรรวงทองจากเพื่อไทย
อือหือ
แต่แต่ก็มีกระแสว่าอาจจะมีชื่อคุณสมศักดิ์ เทพสุทิน อยู่ในข่ายด้วยเหมือนกันนะครับ เป็นอีกตัวเลือก
ค่ะ
เพียงแต่ว่าทางคุณประเสริฐเองเนี่ยท่านก็ยังไม่ได้เอ่อยืนยันชัดเจนนะ อย่างที่แนวหน้ากับ Daily News ภาคบ่ายเขาลงไว้ ท่านก็บอกว่าขึ้นอยู่กับนายกเป็นคนตัดสินใจ
ก็ยังแบ่งรับแบ่งสู้อยู่ แต่คือการที่เพื่อไทยแสดงความสนใจตำแหน่งนี้ออกมา มันก็ต้องกระทบกับพรรคร่วมรัฐบาล อย่างภูมิใจไทยแน่ ๆ เลยนะคะ เพราะตอนนี้เป็นโควต้าของเขาอยู่
ถูกต้องครับ กระทบแน่นอน เพราะปัจจุบันตำแหน่งนี้คือคุณอนุทินชาญวีรกูล จากภูมิใจไทยนั่งอยู่
ค่ะ
ก็เลยมีข่าวลือออกมาหลายกระแสมาก อย่างข่าวสด มติชน เขาก็มองว่าถ้าปรับจริงๆเนี่ยคุณอนุทินอาจจะอาจจะย้ายไปควบตำแหน่งรองนายกรัฐมนตรีศึกษา หรือสอทอแทน
อ๋อ ไปสอทอแทน
ครับแต่แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยข้อมูลจากอีกฝั่งอย่างไทยโพสต์ มติชนหรือข่าวสดภาคบ่าย ก็บอกว่าทางภูมิใจไทยเองก็อาจจะมองว่า เฮ้ย ถ้าจะปรับมทหนึ่งเนี่ย มันก็น่าต้องดูภาพรวมตำแหน่งอื่น ๆ ด้วย ไม่ใช่แค่ปรับจุดนี้จุดเดียว
อ่า อันนี้น่าสนใจค่ะ การที่ภูมิใจไทยอาจจะมองว่าต้องปรับภาพรวมด้วย มันมันสะท้อนอะไรคะ การต่อรองหรือว่าความสัมพันธ์ตอนนี้
ก็ก็คงเป็นการส่งสัญญาณเรื่องการต่อรองนั่นแหละครับ เป็นปกติของการเมืองแบบผสม
แล้วท่าทีของคนที่มีอำนาจตัดสินใจจริงๆล่ะคะ อย่างคุณอุ๊งอิ๊ง หัวหน้าพรรคเพื่อไทยว่ายังไงบ้างคะ
ครับสำหรับคุณแพทองธารเนี่ยหลาย ๆ สื่อรายงานตรงกันนะครับ ทั้งแนวหน้า ไทยรัฐ สยามรัฐ Daily News มติชน ภาคบ่าย คือท่านก็ยอมรับว่ากำลังพิจารณาเรื่องปรับครมอยู่จริง
อืม
แต่แต่ยังไม่ได้สรุปนะ ว่าจะปรับแบบไหน หรือว่าจะปรับเมื่อไหร่ แล้วที่สำคัญคือยังไม่ได้คุยกับพรรคร่วมอย่างเป็นทางการในเรื่องนี้เลย
อ้าว ยังไม่ได้คุยเหรอคะ
ครับ ยังครับ ซึ่งบางข้อมูลอย่างจากผู้จัดการเนี่ยเขาก็คาดว่าอาจจะชัดเจนขึ้นหลังวันที่ สิบสาม มิถุนายนไปแล้ว
อ๋อค่ะ ก็คือยังต้องรอกันต่อไป แต่โอ้โห บรรยากาศมันดูแบบเข้มข้นตึงเครียดเหมือนกันนะคะ ยิ่งพอมีบทวิเคราะห์แรงๆออกมาด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ ที่น่าสนใจคือบทวิเคราะห์จากมติชน ที่มองว่านี่อาจจะเหมือนเป็นไพ่ใบสุดท้าย หรือเป็นการวัดใจกันเลยนะ ระหว่างเพื่อไทยกับภูมิใจไทย
วัดใจกันเลยทีเดียว
ครับ แล้วก็มีบางคอลัมน์ในผู้จัดการที่ตั้งคำถามไปถึงเอ่ออิทธิพลเบื้องหลัง ว่าการขยับครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการกล้าลองของหรือเปล่า คือใช้คำค่อนข้างแรง สะท้อนว่าเดิมพันมันสูงมาก
โอ้ฟังดูแล้วการปรับครมรอบนี้โดยเฉพาะเก้าอี้มทหนึ่งเนี่ยนะคะ ยังยังเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนจริง ๆ มีแต่การชิงไหวชิงพริบกันยังไม่มีอะไรชัดเจนเลยว่าจะเกิดจริงไหมหรือเมื่อไหร่
ใช่ครับ ยังต้องตามกันต่อแบบใกล้ชิดเลย แล้วก็ไม่ว่าจะปรับหรือไม่ปรับนะครับ หรือจะปรับเล็กปรับใหญ่เนี่ย การตัดสินใจเรื่องนี้ยังไงก็ส่งผลต่อเสถียรภาพรัฐบาล แล้วก็ทิศทางนโยบายสำคัญสำคัญของประเทศแน่นอนครับ
นั่นสิคะ น่าคิดต่อไปจริง ๆ ว่าเบื้องหลังการต่อรองเก้าอี้รัฐมนตรีที่เราเห็นกันเนี่ย มันกำลังบอกอะไรเราเกี่ยวกับสมการอำนาจที่แท้จริงในรัฐบาลผสมชุดนี้ แล้วก็แรงกดดันต่างๆ ที่พวกเขากำลังเผชิญอยู่ ซึ่งท้ายที่สุดมันอาจจะกระทบกับนโยบายที่เราๆท่านๆ ได้รับผลกระทบกันหมดเลยก็ได้นะคะ อันนี้เป็นคำถามที่ อืม คงต้องหาคำตอบกันต่อไปค่ะ